มาครับ ผมจะมาสอนวิธีการเช็คหน้าจอรีโมทว่ามันเสียหรือเปล่า
พี่โอครับวิธีเช็คจอต้องทำยังไงครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ เปิดรีโมทขึ้นมาให้ได้ เข้าโหมดจอคือเปิดให้มันติดก่อนครับ แล้วเราใช้ นิ้วนี่ครับแตะไปที่แอป ข้างหน้านะ
อันนี้คือจอใหม่
อันนี้คือจอใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ลูกค้า แตะไป แล้วลากครับ ลากบริเวณขอบจอ เห็นไหม ลากขอบจอครับ นี่ใช้ได้ ถ้าจอเสีย เราเอาแอปตัวเนี้ยไปไว้ตรงไหนปุ๊บ แอปตัวนี้มันจะอยู่อย่างนี้เลย แล้วมันก็จะไม่ขยับไปไหนแล้วนิ้วแตะก็ไม่ได้ อันนี้คืออาการของจอเสีย ส่วนใหญ่ก็จะเสียอยู่ฝั่งขวาเนี่ย
ฝั่งขวาคือไอ้พวกสี่เหลี่ยม
ใช่สี่เหลี่ยมปุ่มกลับปุ่มกดปุ่มออกหน้าจออะไรพวกนี้
ทำอะไรครับพี่
กาวครับ ความจริงจอมันก็มีกาวมาให้อยู่แล้ว แต่เรากลัวมันจะไม่แน่นพอไง เราก็เลยต้องเสริมกาวเราเข้าไปให้ อีกสักหน่อย หอมอยู่ อ๋อ ยังไม่ได้ เสียบก่อนนะครับ เสียบก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับ จอเปลี่ยนใหม่ของลูกค้า เดี๋ยวจะมาเช็คกันอีกรอบ ใช้งานได้นะครับ นี่ครับ ย้ายไปได้ทุกจุดทุกที่นะครับ ไม่ค้างนะครับเนี่ย โอเค กดได้ โอเค กดได้แล้ว ได้กดไม่ได้เลย เดี๋ยวเราใส่น็อตแล้วก็ส่งลูกค้าได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อย